ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับทนายรัชพลนะครับ ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่า ทำไม ถึง ไม่ให้ประกันตัว แล้ว2นิ้วนั้นเกี่ยวอะไรขึ้น FC ครับนะครับ ก็ มันเป็นฟาร์ม ล่าสุดที่ครับนะ ล่าสุดนะครับ ทุกท่านก็ ท่านทนาย รัชพลนะครับ ได้ออกมาพูดแล้วครับนะ ว่าลุงพลชู2นิ้วมีผลนะ มีผลไงสิครับ เดี๋ยวเราไปฟัง ท่าน ทนายรัชพลพูดกันว่า ลุงพลชู2นิ้วมีผลอย่างไร ผมก็งงเหมือนกันสิครับ
ลุงพลประกันตัวนะครับ หลายคนก็อาจจะทราบข่าวนี้แล้วแหละนะฮะถามว่าสาเหตุที่ศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ย ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ต้องบอกว่าไอการประกันตัวเนี่ยมันสามารถที่จะ ยื่นได้เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ว่ามีเหตุเปลี่ยนแปลง มันมีเหตุให้ศาลเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณยื่นแบบเดิมวงเงินเดิมเนี่ยศาลก็ ไม่ให้ประกันตัว เพราะว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงครับทีนี้ ที่ลุงพลเนี่ยชูสองนิ้วเนี่ยมันมี นัยยะมีความหมายอะไรไหมมีผลต่อคดีไหมคือถ้าเกิดว่าผมเป็นทนายของลุงพลเนี่ยนะ หลังจากศาลตัดสินเนี่ยก็คงบอกลุงพลสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะครับ คือมันต้องสำรวมอะนะฮะเวลาศาลตัดสินว่าคุณผิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความดูหน้าตาแล้วดูแบบ ไม่มีความสำนึกผิดอะนะครับ ถามว่ามีผลยังไงศาลก็คือคนอย่างเราเนี่ยนะครับ เวลาที่ศาลเขาดูข่าวแล้วเอ้า ศาลตัดสินมาว่าผิดแล้วคุณยังไม่สลดยังไม่สำนึกผิด ยังไม่รู้สึกผิดหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ยังทำหน้าเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับศาลเขาก็อาจจะไม่ให้ประกันตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ คือถ้าหมั่นไส้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ให้ประกันตัวปากกาอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยจะเขียนยังไงก็ได้นะครับ จะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหมั่นไส้มากๆเนี่ย คืออันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะครับว่าถ้าเกิดโหเห็นแล้วพฤติกรรมขนาดชั้นต้นก็ลงอุทธรณ์ก็ลงยังไม่สลดอีกนะครับ ยังซ่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ให้ประกันตัวก็เป็นไปได้นะครับ ถามว่ามีผลไหม ถ้าคุณเป็นศาลนะครับ แล้วก็ดูข่าวเนี่ยนะครับ คุณจะอยากให้ประกันตัวไหมนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะต้องบอกว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีผลต่อคดีหมดนะครับ การกระทำต่างๆ อย่างตอนที่ผมทำคดีพี่นรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยแล้วก็ชั้นต้นยกฟ้องมาเนี่ยนะครับ คดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ย นะผมก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะเลย ไม่กล้าให้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวศาลจะหมั่นไส้เอานะครับ ผมก็ต้องพูด ในเชิงที่แบบว่า รักษาทรงนิดนึงนะครับก็พูดแค่ว่ามันพยานหลักฐานไม่เพียงพอศาลก็เลยยกฟ้องนะครับเราก็ไม่ได้คุยโม้เยอะโอ้อวดอะไรเยอะเพราะว่าเรารู้ว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวพอไปศาลสูงเนี่ยเขาหาว่าเอ๊ะคุณนี่พูดเยอะเว้ยคุยโม้เยอะไม่เกรงกลัวต่อ อะไรที่มันยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้ศาลเนี่ยนำมาพิจารณาได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่า ศาลก็คือมนุษย์เนี่ยแหละนะฮะก็มีความรู้สึกนู่นนี่นั่นอยู่นะฮะ ก็ ตอนเนี้ยแน่นอนแล้วนะครับว่าลุงพลไม่ได้ประกันตัวแต่ว่าก็สามารถที่จะยื่นใหม่ได้กี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีเหตุให้ศาลเขาพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้เท่านั้นเองนะครับอาจจะเพิ่มวงเงินเพิ่มการติดกำไรอะไรก็ ศาลฎีกามีคำสั่งไม่ให้
ก็ฟังทนายรัชพลพูดก็คงจะเข้าใจสิเนาะเพราะว่า มันมีผลเพราะว่าศาลนะเขาดูสื่อ การยกนิ้วอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปสิครับนะนี่ก็เป็นมุมมองของทนายรัชพลนะครับสิครับนะ
ลุงพล ประกันตัวนะครับหลายคนก็อาจจะทราบข่าวนี้แล้วแหละนะฮะถามว่าสาเหตุที่ศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ต้องบอกว่าไอการประกันตัวเนี่ยมันสามารถที่จะ ยื่นได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่ามีเหตุเปลี่ยนแปลงมันมีเหตุให้ศาลเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับถ้าคุณยื่นแบบเดิมวงเงินเดิมเนี่ยศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้ ที่ลุงพลเนี่ยชู2นิ้วเนี่ยมันมี นัยยะมีความหมายอะไรไหมมีผลต่อคดีไหมคือถ้าเกิดว่าผมเป็นทนายของลุงพลเนี่ยนะ หลังจากศาลตัดสินเนี่ยก็คงบอกลุงพลสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะครับคือมันต้องสำรวมอะนะฮะเวลาศาลตัดสินว่าคุณผิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความดูหน้าตาแล้วดูแบบ ไม่มีความสำนึกผิดอะนะครับถามว่ามีผลยังไงศาลก็คือคนอย่างเราเนี่ยนะครับเวลาที่ศาลเขาดูข่าวแล้วเอ้า ศาลตัดสินมาว่าผิดแล้วคุณยังไม่สลดยังไม่สำนึกผิดยังไม่รู้สึกผิดหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับยังทำหน้าเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับศาลเขาก็อาจจะไม่ให้ประกันตัวนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้คือถ้าหมั่นไส้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ให้ประกันตัวปากกาอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยจะเขียนยังไงก็ได้นะครับจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าหมั่นไส้มากๆเนี่ย คืออันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะครับว่าถ้าเกิดโหเห็นแล้วพฤติกรรมขนาดชั้นต้นก็ลงอุทธรณ์ก็ลงยังไม่สลดอีกนะครับยังซ่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ให้ประกันตัวก็เป็นไปได้นะครับถามว่ามีผลไหม ถ้าคุณเป็นศาลนะครับแล้วก็ดูข่าวเนี่ยนะครับคุณจะอยากให้ประกันตัวไหมนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะต้องบอกว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีผลต่อคดีหมดนะครับการกระทำต่างๆอย่างตอนที่ผมทำคดีพี่นรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยแล้วก็ชั้นต้นยกฟ้องมาเนี่ยนะครับคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ย นะผมก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะเลยไม่กล้าให้เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวศาลจะหมั่นไส้เอานะครับผมก็ต้องพูด ในเชิงที่แบบว่า รักษาทรงนิดนึงนะครับก็พูดแค่ว่ามันพยานหลักฐานไม่เพียงพอศาลก็เลยยกฟ้องนะครับเราก็ไม่ได้คุยโม้เยอะโอ้อวดอะไรเยอะเพราะว่าเรารู้ว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวพอไปศาลสูงเนี่ยเขาหาว่าเอ๊ะคุณไม่พูดเยอะเว้ยคุยโม้เยอะไม่เกรงกลัวต่อ อะไรที่มันยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้ศาลเนี่ยนำมาพิจารณาได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่า ศาลก็คือมนุษย์เนี่ยแหละนะฮะก็มีความรู้สึกนู่นนี่นั่นอยู่นะฮะ ก็ ตอนเนี้ยแน่นอนแล้วนะครับว่าลุงพลไม่ได้ประกันตัวแต่ว่าก็สามารถที่จะยื่นใหม่ได้กี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีเหตุให้ศาลเขาพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้เท่านั้นเองนะ
อ๋อเหรอ นะสิครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับ เนาะ ก็ท่านทนายรัชพลท่านก็แนะนำดีครับมัน การชู2นิ้วอ่ะศาลท่านเห็นไง ศาลท่านเห็นไง แล้วก็มันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ ก็อาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ ท่านทนายรัชพลท่านวิเคราะห์มา นะที นะครับก็ โอ้ย ก็ว่านไปสิครับนะก็ว่านไป ก็ว่านไป มาทุกคนโอเคนะสิครับ และนี้ก็คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจกับลุงครับพรุ่งนี้ก็ส่งตัวไปเรือนจำนครพนมแล้วนะครับนะซี เฮ้ยหดหูใจครับวันนี้ผมบอกเลยว่า ผมโคตรหดหูใจเลย